เพราะว่ามันอ่อน
ออกก่อน ออก ออกนี่ก็ปีดวงเดียว
เตอะ
บ่ยอดเฮ็ดมือนะ
กราบสบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง som phit L A O มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเด็กบ้านนอกเนาะเด็กบ้านๆหั้นนะ มาเล่นน้ำเล่นท่ากันเนาะทุกคนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
จะเฮ็ดอีช่างตา ฮะ
ป้า เว้าได้ปากแตกเปียก
เป็นบ้า
อืม จ้าปาก
อืมสบายดีแหละอันการ สบายดีอยู่สิ
อย่าสิกิน
สบายดีโหบีบอีหวกเด้อ สบายดีมาเด้อมาบีบอีหวกว่าซั่น ได้อีหวกลายว่าซั่นบีบบ่ไหวเลยนี่ มามาว่าซั่น โอ้ยปวดอีหวกลับลาย มาเด้อมาเด้อบีบใส่กันว่า
จะเฮ็ดช่างตา
อันนี้บ่
อาการงมป้านะ
ปาก บอกอีจ้างก็บ่ได้เป็นกว่า บ้านทั้งสี่คน แม่ว่ามาบีบหัวค่ะ ห้องเพลงน้ำที่พ้นเทลงมาลินั่นต้ม ไปไว้ สะอาดเจ้าอ้ายคนนี้
<laughs> ม่วนบ่ ฮะม่วนน่าเต้น
ลืมน้ำปลาลงที่ไป ปลาหมึกใหญ่เลย ไป
ตายคน
ไป
คนจะฮักหมดแล้ว ติ
ยินสไลเดอร์ข้างหน้าว่ะสัน เว่าน้ำตี เล่นไรดีฮะก่อน มาลินสไลเดอร์เด้อเอิญว่าตี้ อยู่ได้ตัวโตตัวตัวบกาบัวอยู่ กดเจ้ามือนี้ออกฮอด ไปดูตามบ่ดู คนจะบ่เป็นไผ
จะเฮ็ดไม่ช้างตานะอาบน้ำนะ ต้อยแม่บ
จำได้สาวเกาหลี อะไรเนาะ
เบิ่งกล้วยหน่อยเกลือต้ม
ทาทาทาบอกเกาหลี
จ้า
หนาบก่อนด้วย
เอาเมื่อคืนนี้ห้าบดเอาแกนละ
แล่น
โอ้มันออก
เอ็กออกก่อน ออก ออกนี่ก็ปีด้วย
ต้อ <laughs>
บนยอดเฮ็ดมือนะที่ว่าช้างสามสี่ตลบ
มาเด้อมาเบิ่งเด็กอันนี้ลินอันนี้เด้อสไลเดอร์บ้านนอก
เฮ็ดคือกล้าเด็ก
อ๋อ
ยอดลิ้นมือนะที่ว่าช้าง
ออกเลย เอ็ก
ตลบไปตลบมา
ออก ออก
ต้อน้ำเข้าหูเด้อเอ้ย
นี่มันจะไม่คนหนึ่ง ขวดน้ำโบกเนาะ ไปตักเอาแล้วก็มานี่เนาะ
หอนด้วยกันเลย
กูก็ลิ้นมองคอกูก็มาแค่
ฮะ
ก็เอา
โอ้ย เอ็กเอ็กจะเฮ็ดแนวนี้ติเอ็ก เฮ็ดจะจะเฮ็ดแนวนี้ติ เฮ็ดติ เออซึ่งบ่เป็นเอ้าเอ็ก
ยาตา
อือเอ็ก
เอาไปนะ
หลวงแล้วก็ได้
เขาตัวใหญ่
ให้เอามาใช้ไพ่บอกเอามาของกู
ป้าแล้ว พีพี